เมื่อกี้ เอาขายันยกคีย์บอร์ดขึ้นมาด้วย โอ้โหเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดอัลฟาคนต่อไปครับ
สวัสดีครับวินมือกีตาร์ครับ
เย้
สวัสดีครับเคนนี่มือเบสครับ
สวัสดีครับ ชื่อโจนักร้องครับผม
สวัสดีครับ ชื่อออกัสครับ เล่นกีตาร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อปันเป็นมือกลองครับ
ฟอร์มวงกันนานแล้วหรือยัง
ประมาณหนึ่งปีนิดๆครับผม
ปีนิดๆเนอะยังไม่สองปีเต็มด้วยซ้ำ
ยังไม่สองปี
แล้วก็มามาเล่นที่สยามนี่แหละ
ใช่ฮะใช่
ทุกเดือนเลยถูกไหมฮะ
โอ้ไม่ไม่ถึงขั้นทุกเดือนฮะ
อ๋อเหรอแต่ก็คือเนี่ยมามา
ครับผม
perform มาแบบมาเปิดหมวกมาให้ทุกคนได้ enjoy กัน
ใช่ใช่ก็เล่นบ่อยอยู่ครับก็เล่นบ่อยอยู่
เออ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก แล้วเป็นไงครับวันนี้ความรู้สึกกับการได้ เฮ้ย เรามีเราอยู่ในค่าย Rabbit Moon แล้วอะ
โอ้สนุกมากครับมันมากเลย
อืม
หมายถึงหน้า
นะฮะหน้ามันมากตอนนี้ทิชชู่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ดิ
โอ้ย
หมายถึงการได้อยู่ Rabbit Moon รู้สึกไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากและสนุกสุดๆเลยที่เราได้ทำงานกับพี่ๆทีมงานทั้งหมดนะครับผม
อ่าฮะดีเลยครับ เยี่ยมเลย ซึ่งเมื่อกี้เป็นสองเพลงที่เรา cover ว่าถึงเพลงของพวกเราล่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนอะไรยังไงบ้าง
กำลังทำอยู่ครับ
อ่าฮะ
คาดว่าจะผลิตได้ภายในปีนี้ครับ
ผลิตได้ภายในปีนี้นี่โอเค ก็คือปีนี้น่าจะได้ฟังกัน
ใช่ใช่
น่าจะนะน่าจะนะครับผมรอติดตามกันนะฮะกับ SweezDream เชิญชวนหน่อย เชิญชวนเลยครับ ทุกๆคนให้มาติดตามเพิ่มเติมช่องทางการติดตามเชิญเลย
เพื่อนผมคนนี้ชอบชอบชอบแนะนำชื่อวงครับผม เชิญครับผม
อ่าได้เลยอัลฟาจัดไปฮะ
ครับก็สำหรับใครที่เอ่อผ่านไปผ่านมาแล้วอยู่ตรงนี้นะครับเอ่อพวกเราวง SweezDream เอ่อลองไปติดตามดูได้ใน IG นะครับผม S W E E Z D R E A M ครับ แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะ แล้วก็มาเจอกันอีกนะครับ
เยี่ยมมากขอบคุณมากๆครับน้องๆมันมากๆ จะติด